สวัสดีครับวันนี้ปากหวานนะฮะก็พามาอยู่ที่ย่านประชาอุทิศนะคะเราจะมาตามหาขนมเปียกปูนกินกันนะฮะร้าน Gimmick ครับผมเดี๋ยวเราตามไปดูกันในร้านดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศด้านในจะน่ารักขนาดไหนตามไปเลยครับ แล้วก็มานั่งในร้านแล้วนะครับ กับร้าน Gimmick Cafe and Restaurant นะครับร้านเนี้ย กิมมิกสมชื่อจริงๆ เพราะอะไรรู้ปะ แก้วทุกๆแก้วและทุกๆเมนูเครื่องดื่มเย็นที่เราสั่งเนี่ย วาด character ของเราลงไปในแก้วด้วยนี่อย่างอันนี้น่ารักมากเลยเห็นไหมครับ เราสามารถนำแก้วนี้กลับบ้านได้เป็นที่ระลึกเนาะของเมนูวันนี้นะฮะที่เราสั่งมาก็จะเป็นตัวเปียกปูนกะทิสดนะครับกะลอจี๊แล้วก็เค้กมะพร้าวนะฮะที่เป็น signature ของทางร้าน เมนูทั้งหมดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงไปกินกันเลย เริ่มจากเมนูแรกนะครับ ผมเมนูเปียกปูนกะทิสดนะฮะตัวแป้งของเปียกปูนนะฮะหอมใบเตยมากนะครับ ซึ่งทางร้านเนี่ยใช้ใบเตยสดนะฮะมาคั้นน้ำแล้วก็ผสมกับตัวแป้งนะฮะแล้วก็ใช้ในส่วนของกะทิเคี่ยวที่เป็นสูตรของทางร้านเองเลยเนี่ยมาราด top ลงไปนะฮะซึ่งทำให้เปียกปูนถ้วยเนี้ยหวานมันอร่อยมากเลยครับผมบวกกับงาที่เขา top มาเนี่ยมันหอมมากเลยเพราะเป็นงาคั่วเนาะมาที่เมนูนี้เลยนะครับ กับชานมไต้หวันนะฮะ ขอชิมก่อนนะครับ ให้รสชาติชาเนี่ยเข้มมากเลย บวกกับตัวบุกที่ใส่มานะฮะซึ่งมีความหวานของน้ำตาลทรายแดงนะฮะซึ่งตัดกันมากเลยกับชาแก้วนี้นะฮะสายชาน่าจะชอบนะครับ มาลองแก้วนี้กันดีกว่านะครับ ตอนดูดเข้าไปครั้งแรกนะครับ จะได้รสชาติของตัวน้ำส้มนะฮะที่มีความเปรี้ยวหวานนะฮะแต่ว่าหลังจากที่กินไปแล้วเนี่ยจะได้ความเข้มของกาแฟเลยนะครับสำหรับสายกาแฟนะฮะน่าจะชอบแก้วนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่ชาแก้วนี้นะครับ ความรู้สึกแรกที่ดูดเข้าไปนะฮะความหอมของชาและความเข้มของชาเนี่ยโดดออกมาเลยนะครับผมมีความหวานความมันของนมนะฮะเข้ามาตัดนะฮะทำให้ชาแก้วนี้กลมกล่อมอย่างลงตัวเลยครับผม ต่อไปนะครับมาเป็นเค้กมะพร้าวนะครับผมทางร้านเนี่ยแจ้งว่าตัวครีมเนี่ยทำมาจากน้ำมะพร้าวสดนะฮะทำให้เค้กมะพร้าวชิ้นนี้ หอม แล้วก็เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อชิฟฟ่อน เป็นเนื้อเค้ก2ชั้น ที่สำคัญเนี่ยมันนุ่มมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองชิมดีกว่านะครับว่าจะเป็นไง นี่ ตัวเค้กนุ่มฟูมากนะครับผม อร่อยอ่ะ น้ำมะพร้าวก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย นี่นะเห็นไหมครับ ขออนุญาตชิมนะครับ สำหรับเมนูกะลอจีนะฮะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะฮะที่หากินยากนะครับในกรุงเทพนะฮะเพราะเหมือนเป็นขนมพื้นบ้าน ซึ่งปกติทั่วไปแล้วกะลอจีนะฮะจะเป็นเมนูที่เป็นแป้งคลุกกับน้ำตาลใส่งาใช่ไหมฮะแต่สำหรับร้านเนี่ยพิเศษตรงที่ว่าเขามีการใส่ตัว ถั่วคั่วนะฮะเข้ามาด้วยเพื่อเพิ่มความหอมซึ่งเมนูนี้ก็อร่อยดีครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ยังไงฝากร้าน Gimmick ด้วยนะครับผมอาหารอร่อยขนมอร่อยเครื่องดื่มอร่อยนะฮะบรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะครับถ้ามาเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนน่าจะเยอะนะฮะยังไงก็แวะมาอุดหนุนมาชิมกันได้นะฮะโดยเฉพาะเปียกปูนใบเตยนะจ๊ะ ยังไงวันนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะฮะฝากกด Subscribe ด้านล่างให้ด้วยนะครับคราวหน้าจะไปหวานที่ไหนนะฮะติดตามกันได้นะครับบ๊ายบาย ย่านทาวอินทาวไม่ใช่ปากหวานนะครับไม่ต้องแก้หรอก ครับงั้นพูดไม่ได้
ทุกเมนูมึงจะกินกับชานมอย่างเดียวไม่ได้นะ
มันติด
ที่มีความดุย
แทรก layer ด้วยเนื้อมะพร้าวทำให้ หนึ่งคำเนี่ยเดี๋ยวปะ
มึงอย่ามาทำให้เยอะแยะ
เหรอแทรก layer
ไม่ต้องยาก
เหรอ อ๋อเหรอ
เค้กมะพร้าวครับ ตัวเนื้อเค้กเป็นชิฟฟ่อนครับแล้วก็ทางร้านบอกว่าตัว
มะพร้าวตัวครีม
เนื้อครีมเนี่ยนะครับปั่น ตีจากน้ำมะพร้าว
ทำจากน้ำมะพร้าวสด
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนดีกว่าว่ารสชาติมะพร้าวจะเป็นยังไง
Oh my God!